หน้าตาดีมีผลต่อร้านนี้ ชอบผู้หญิง อ้าวชิบหายหมดกัน ไอ้หนูสายตีชิงเหรอ พี่เพิ่งรู้ พี่ขายให้เองไอ้หนู เรียกเลยจ้ะ อ้าวชิบหายพอขายให้เองเลือกแค่นี้เลย
เบิร์ดตัวน้ำมัน
แกเอากี่บาท
ว่าแล้วแมวไปสั่งไปเนาะ เรื่องของกันค่าตัว
ตอนนี้สี่ล้านแปด เอาสี่สิบเหรอ เอาน้อยจัง จะอิ่มไหมล่ะ อิ่มเหรอ เอาไส้มะเฟืองไปด้วยเนาะ เอาไปอีกครึ่งหนึ่ง ห้าหน้าตาดีมีผลต่อร้านนี้ ตอนนี้เจ็ดสิบบาท เอาเองเอาสี่สิบที่แถมให้นะ เองเอาไปทำอะไรเนี่ย เอาไปกินเหรอ จริงเปล่า เฮ้ยชิบหายแล้วหั่นหั่นไหมเนี่ย หั่นแล้ว เป็นไงบ้างหนูวันนี้ไปเรียนที่โรงเรียนไหนเนี่ย สังคมวิทย์คุณครูอะไรดุสุด ครูคุณครูวัชระ พัชระดุสุดเลยเหรออืม แล้วในโรงเรียนใครหล่อสุด มีเลงๆไหมแม่บรรดาพี่ๆ ไม่มีใครหล่อเลย ฮะ พี่ละวีน ชอบผู้หญิงอ้าวชิบหายหมดกัน ไอ้หนูสายตีชิงเหรอพี่เพิ่งรู้
น้ำต้มปูไหม
อุตส่าห์ชมว่าสวยชิบหายชอบตีชิงซะแล้ว หลอกให้กูแถมตั้งนาน มาหลอกให้แถมแล้วจากไปไอ้หนูเอาน้ำต้มอะไรบอกเจ๊เลย บอกยัง บอกแล้วเนาะอันนี้พี่แถมแล้วนะเอาสี่สิบบาท หนูจะได้กลับมาหาพี่อีก คุณครูอะไรดุสุดนะ คุณครูวัชระพัชระดุชิบหายเลยตีชิบหายเลยผู้หญิงผู้ชาย เป็นกระเทยด้วย บอกพี่นะวันหลังบอกพี่ โอเคเรียบร้อยจ้ะ ขอให้หนูโชคดีกับคุณครูคุณครูคงจะโพสต์ด่าแน่นอน <laughs>